แต่ก่อนที่จะไปแกล้งป๊าป๊าแม่ว่าเราเปลี่ยนผ้าอ้อมมาก่อนดีกว่า เออ นี่เดี๋ยวแม่แกะแพ็คใหม่ให้เลย
อะไรอ่ะ
แม่เอากุญแจมาไหน
หนูหนูไปดูหน้าต่างนางนภาไปดู
เร็วสิ
อะไรอ่ะอะไรแม่
หน้าต่างที่ว่าล็อกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่รู้ใคร
ห้องมันล็อกแล้วลูกห้องประตู
อ้าว
มือไปโดนหรือเปล่า
มันล็อกเองแล้วเวลตี้อยู่ข้างใน
เดี๋ยวก่อน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ร้องด้วยอ่ะ
นภาต้องไปดูไปดูหลังบ้านนี้
เฮ้ย หนูหนูหนูว่าทุบเลยดีกว่าไหม
โอ้ร้องใหญ่เร็ว
เวลตี้แป๊บนึงลูก
แป๊บนึงลูกกำลังไขอยู่ ร้องใหญ่แล้ว
ไม่ไม่เขาเขาร้องไง
ไม่คือตอนแรกเขาหลับอยู่แล้วก็เลยออกมากินข้าวกัน
เฮ้ย
แม่แม่ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
โอ้โห ถ้าหนู
ทุบออกเลย
พี่ไอ้ไปยัง
กำลังไปกำลังไป
กำลังไปเอารถอะไรไปอ๋อไปแล้ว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 ป๊าป๊าไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายจ้าป๊าป๊าเจอกันนะกลับมาวุ่นวายแน่นอน
มามามาได้
ตามแผนที่เราวางไว้แม่กับนภาก็จะแบบอะไรกันอีกเราสองคนอ่ะพี่ไอจับกล้องหนูว่าไปแอบได้ยินแม่กับนภาคุยกันที่ไปนั่งดูคลิปเก่ากันใช่ไหมแล้วบอกว่าอยากหาอะไรแกล้งๆลูกๆบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแพรก็เลยแบบคุยกับพี่ไอวางแผนไปแล้วว่างั้นเดี๋ยวเราจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้แผนของแม่และนภาสำเร็จ
ใช่
เนี่ยที่พี่เบลออกไปเนี่ยก็คือฝีมือหนูเองหนูบอกกับเขาว่าออกไปซื้อน้ำให้หน่อยสิอะไรอย่างนี้ กลับมาบอกเลยวุ่นวายเดี๋ยวเล่าแผนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครบองค์ประชุมยังอันนั้นพออย่าไปอย่าไปเดี๋ยวจะเล่าแผนให้ฟังก็คือเดี๋ยวเราจะแกล้งว่าประตูห้องเวลตี้ล็อกแต่ว่าเวลตี้ไม่ได้อยู่ในห้องเดี๋ยวจะเอาเวลตี้ขึ้นไปฝากให้เบสกับฟ้าอยู่แล้วเราก็จะให้ให้พี่ไอซ์เนี่ยเป็นคนเอาเสียงเด็กร้องไห้ ไปไว้ในห้อง เฮ้ยเดี๋ยวลองเปิดพี่ไอซ์เสียงไอ้น้อง
นั่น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 
นี่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลองซ้อมก่อนนะเหมือนเสียงช่วยกันคิดหน่อยว่าเสียงเหมือนเวลตี้ปะเราจะเปิดเสียงเนี้ยในห้องนั้นแทนแต่เวลตี้อยู่ข้างบน
ลองดูดิเหมือนปะ
เหมือนปะ เหมือนเวลตี้ไหม
ได้
โอ้เสียงใครร้อง
เสียงใครอ่ะเสียงใครอ่ะลูก
โอ้เวลตี้มอง
อ่า
โอ้เสียงเวลตี้ร้อง <laughs> โอเคพอแล้วเดี๋ยวเวลตี้ร้องตามเดี๋ยวเราใช้เสียงนี้แหละนะคะทุกคนแกล้งพี่เบลว่า
โอ้โห จะดูอ่ะเอามาให้ดูเอามาให้ดูให้ดู
ประตูห้องล็อกเอง แล้วให้พี่ไอซ์เปิดเสียงตรงเนี้ยเป็นระยะระยะแล้วบอกพี่เบลเราเราสามคนก็จะวุ่นวายกันอยู่ตรงนี้ว่าแบบอุ้ยเบลทำไงดีลูกเวลตี้หลับอยู่ข้างในเมื่อกี้นี้ประตูมันล็อกแล้วเวลตี้ร้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตัววุ่นวายกันเลยนะหากุญแจกันเจอกันไม่เจอนั่นนู่นนี่อะไรประมาณนี้เลยนะอันนี้คือแผนของเรา โอเคไหมลูกโอเคไหมโอเคไหม
พี่แพรสั่งอะไรมาป้ากล่องใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านนะ
ฮะ มาแล้วเหรอสร้างสร้างมาแล้วใช่ไหมมาแล้วใช่ไหมมาแล้วของสำคัญที่จะต้องใช้
โอ้ยมามีสั่งอะไรมาอีก สั่งเสื้อผ้ามาอีกหรือเปล่านะน่าสั่งมาเป็นลังเลยนี่มามีสั่งอะไรมาเยอะแยะเลย
มาแล้ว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 
โอ้โห อ้าว
ของสำคัญของเวลตี้มาแล้วลูก ขาดอันนี้ไม่ได้เพราะว่าอันนี้อยู่ในแผนของเรา
แล้ว
นี่
เออฮือ
รอบนี้นะคะ แม่แพรสั่งของสำคัญมาแล้วก็รอบนี้สั่งทันโปรโมชั่นด้วยราคาดีสุดๆนี่เลยค่ะผ้าอ้อมของเวลตี้มาแล้วนี่เห็นไหมชอบใหญ่เลย
ชอบชอบ
หนูอะสั่ง MamyPoko Pants Happy Day and Night อันนี้เนี่ยเป็น item คู่ใจของเวลตี้เนี่ยใส่เป็นประจำเลยแถมตัวนี้นะคะเขายังซึมซับได้ยาวนานถึงเก้าชั่วโมงเลยได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
ดีแล้วซื้อผ้าอ้อมลูกเนี่ยนึกว่าซื้อสะพงเสื้อผ้ากันมาอีกเนี่ย
ไม่ค่ะรอบรอบนี้เป็นของเวลตี้
โอนไว้เลย
แต่ก่อนที่จะไปแกล้งป๊าป๊าแม่ว่าเราเปลี่ยนผ้าอ้อมกันก่อนดีกว่า เออนี่เดี๋ยวแม่แกะแพ็คใหม่ให้เลย
มาเลย
อ่า เดี๋ยวนะแม่แกะแพ็คใหม่ให้เลยนะนี่เรื่องผ้าอ้อม
ตึงตึง
MamyPoko เนี่ยแม่ไม่เคยผิดหวังเลยเนี่ยมันคุ้มทั้งราคาแล้วก็คุ้มทั้งคุณภาพโอ้ ชอบหรือเปล่าลูก
ไป
อือหือเปลี่ยนแล้วนะก็จะสบายตัวแล้วทีนี้เดี๋ยวไปอยู่กับอาเบสอาฟานนะลูกนะโอเคไหม ไปซ่อนตัวไว้ก่อนนะแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้แล้วหนูสบายตัวหนูจะได้ไม่ร้องไง
อ่าเร็ว
โอ้โหเสร็จแล้วโอ้โห
ชอบไหมลูกโอ้โหสบายตัวแล้วทีนี้
สบายตัวแล้วอ่ะใส่กางเกงก่อนเร็ว
โอ้โห ใส่กางเกงครับใส่กางเกงครับ
นี่แม่แกะแพ็คใหม่ให้เลยเห็นไหมชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบไหมลูก
โอเคถ้าสบายตัวแล้วก็พร้อมไหม ไปซ่อนตัว โอ้ เดี๋ยวหนูไปอยู่กับอาเบสฟ้าก่อนนะลูกนะโอเคไหมแล้วเราก็ดำเนินการตามแผนเลยนะพี่ไอ้ เตรียมตัวให้ดีนะอยู่ในห้องนั้นล็อกห้องไว้แล้วเดี๋ยวไปตั้งกล้องก่อนที่เบลจะกลับมา
ได้ ได้ ได้
ซ้อมทำตัววุ่นวายก่อนอุ้ยกุญแจอยู่ไหนอะแม่ฮะแม่กุญแจไปไหนอะอุ้ยตายแล้วเวลตี้ร้องไห้อุ้ยยังไงดีล่ะเนี่ยซ้อมซ้อมวุ่นวายไปก่อน
เราสบายใช่ไหม
ไปค่ะ
เวลตี้
อาฟ้ามีของเล่นนะลูกอยู่นี่ก่อนนี่ไปอยู่กับอาเบสอาฟ้าก่อนนะลูกโอเคไหมจะเสียงดังด้วยนะ นี่ โอเคป่ะ
แกล้งป๊าป๊าไง
ห้ามส่งเสียงนะลูกห้ามเรียกป๊าห้ามโวยวายนะเดี๋ยวแม่ขอยืมตัวย่าไปแกล้งป๊าก่อนนะ จะตามย่าอย่าง
มามามา
นี่นี่นี่เบสกับฟ้ามีของเล่นนะลูก
นี่แบบนี้ไง
ตัวเงียบเลยนะ นี่อันนี้ไม่ได้ส่งเสียง
เออนี่ก็ห้ามดัง
เอาไปเก็บ
นี่นี่เอานี่เอานี่
โอเคไปเราอะเดี๋ยวพี่เบลกลับมา ไป
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวมานะ
บ๊ายบาย อุ้ยทำยังไงทำยังไงดี
โอ้
อุ้ยแม่เวลตี้เหรอ
ย ตายแล้วกุญแจอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ทำยังไงทำไงตี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยห้องล็อกได้ไงอะ
ไปไปไปดูหน้าต่างสิไปดู
อุ้ยเดี๋ยวกุญแจ
อะไรอ่ะ
แม่เอากุญแจไว้ไหน
หนูหนูไปดูหน้าต่างนางนภาไปดู
ดูสิ
อะไรอ่ะอะไรแพ้
หน้าต่างที่ว่าล็อกไหมวันนั้นไอบีทำความสะอาดอยู่อะ
เดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวหากุญแจกันห้องมันล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ใคร
ห้องมันล็อกแล้วลูกห้อง
อ้าว
ไม่รู้โจรหรือเปล่า
ประตูมันล็อกเองแล้วเวลตี้อยู่ข้างใน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวลูก
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ร้องด้วยอ่ะ
นภาต้องไปดูไปดูหลัง
เฮ้ย
โอ้โห
บ้านนี้ไปดูหลังบ้านว่าหน้าต่างล็อกหรือเปล่า
เดี๋ยว กุญแจแม่กุญแจอยู่ไหนอะ
อ้าวแล้วกุญแจมีแล้วแม่
กุญแจกุญแจอยู่นี่มีมีมี
โอ้โห
ลืมเหรอ
มีมี
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมกุญแจ
น้ำเผา
เดี๋ยวเปิด
กันเหรอ
น้ำเผาออกไปดูเวลตี้ตรงหน้าต่างนี้เห็นปะ
ก่อน
ไปส่องหน้าต่างไว้ก่อนไปส่องหน้าต่างไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วกุญแจอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนหากุญแจ
ตาย
เดี๋ยวก่อนนะลูก
ก่อนลูก
เดี๋ยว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 
เจอไหมแม่แม่เจอกุญแจแล้วเหรอ
เจอเจอแล้วกุญแจเนี่ยเนี่ย
พี่เห็นลูกไหม ไม่มันปิด
ไม่เห็นม่านปิด ม่านปิดไว้อะ
ตรงไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้
ร้องใหญ่เลยอะ
โอ้ทำไงเนี่ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเสียงร้องเนี่ย
ใช่ร้อง
ร้องแล้ว
ร้อง
แม่
ทำยัง
มาแป๊บ
ทุบ
ไงอะ
นึง
หนูหนูหนูว่าทุบเลยดีกว่าไหม
เอาไอ้ทุบมาลูกมันไม่ออก
หรือว่าหรือว่าเอาไอ้ลองไข่ก่อน
ใครไม่ได้ใครได้
ไอ้ตี้
ไม่ใช่อ่ะ
ไอ้ตี้
แม่พวกนั้นใช่ไหม
ไอ้ตี้ลูก
ไม่ใช่เลย
หน้าต่างล็อกไหม
ใช่พวงนั้นหรือเปล่า
มีหน้าต่างเปิดไหมดูดิ
วันนั้นวันนั้นมีทำความสะอาดอะไม่รู้ล็อกหรือเปล่าล็อกหรือเปล่ามันมีอยู่พวงเดียวเนี่ยทั้งบ้านอะ
เออใช่พวงนี้เปล่า ดูดิ โอ้ ตายแล้ว
มีอยู่พวงเดียวนี่แหละ
แม่ได้ไหมแม่
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โห
หรือว่ามันไม่จะไม่ใช่พวงนั้น
มันคงไม่ใช่พวงนี้หรอกเนี่ย
แม่อุปกรณ์พวกเครื่องมืออยู่ไหนอะ
เออใช่เปล่าหาดีๆดิ
ฮะ
ไม่ได้
อุปกรณ์เครื่องมืออยู่ไหนอะ
โอ้ร้องใหญ่แล้วเร็วเข้า
เดี๋ยว แป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูกกำลังไขอยู่
โอ้ ร้องใหญ่แล้ว
ไม่ไม่เขาเขาร้องไง
ไม่คือตอนแรกเขาหลับอยู่แล้วก็เลยออกมากินข้าวกัน แล้วแบบประตูดังกึ๊บไม่รู้ลมมันอะไรหรือเปล่า
ถ้าจะทุบเขาจะตกใจไหมเนี่ย
หนูจะเอาอะไรมาทุบมางัดดิ
ทุบเลยเหรอ
ค้อนอะแม่ค้อนไงบ้านยายก็ได้
ลูก อยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ยหนูไปหากันเลยแม่จะไขเนี่ย
บ้าน
แม่มันใช่พวงนั้นหรือเปล่า
มันมีพวงเดียวนี่แหละทางบ้านนะลูก
เออใช่เหรอย่าเก็บไว้ตรงไหนหรือ
พี่จะทุบเหรอ
พวงเดียว
เปล่าหลงหรือเปล่า
ทุบดิเอา เข้าไม่ได้ลูกร้องทำไงล่ะ
โอ้ยหนูเป็นคนเก็บเองเนี่ย
ถ้าทุบลูกแล้วตกใจกว่าเดิมไหมเนี่ย
อ้าวแล้วให้ทำไงอ่ะ
หนูเป็นคนเก็บเอง
ได้ไหมย่า
ยังไงวะลูก
วันนี้ไง
แม่ถอยเลยแม่ถอยเลย ทุบได้ไหมเขาจะตกใจไหม
มันจะตกใจลูกหลานอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
พี่ เอ่อลูกแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
ทุบได้ไหม
ทุบได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยร้องใหญ่แล้วเนี่ยแม่ทุบดีกว่าเดี๋ยวว่า
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหลานตกใจลูก
โอ้ไม่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเวลตี้ตกใจ
ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
เอาไม่แล้วก็ปล่อยเขาร้องงี้ไงอ่ะ
มันมันมันปล่อยไม่ได้เลยต้องหาวิธีอื่นไม่ไม่ไม่หาวิธีอื่นไม่
น่าร้องใหญ่แล้วเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาอย่างอื่นมาดีกว่าลูกไป
หาอย่างอื่นมา
ให้แม่แม่แม่ส่งเสียงแม่ส่งเสียงหาเวลตี้ก่อน
มันเสียงดังมันเสียงดัง
ลองเอามีดนะ
เหรอ
โอ้ทำไงเนี่ย
ยายอยู่นี่
แม่แม่เดี๋ยวลองเอาหันข้างนี้ก่อน
โอ้โห
โอ้เอามีดงัดเหรอเอองัดได้ไหม
โอ้โหเบลเบล มันไม่ได้นะลูก
งัดงัดแบบไปดิ
มีอันเล็กไหมอันเล็กตัวเนี้ย
หนูมีอะไรที่มันแข็งแรงกว่านี้และปลอดภัยกว่านี้ไหม
นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลูก
เขา เขาร้องใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลองเอามีดยันก่อน
ใจเย็น เบลมันมีดเล็กไปมันไม่ใหญ่ไม่ไม่ได้เอาไปเอาอันใหม่มา
เอาก็เมื่อกี้มันอันใหญ่แม่เดี๋ยวลองลองแย่ก่อน
แม่บอกว่าใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เล็กลงไม่ได้ไปไป
ร้องใหญ่แล้ว
กุญแจก็หาไม่เจอ
นี่ ที่จะดอกดีเปล่าย่าดูดิดูดิเนี่ย
โอ้ยลูกกุญแจ
ดิ
หนูก็
ดิ
อันนี้กุญแจหนักมาก
มือสั่นไปหมดแล้วเนี่ย มือสั่นไปหมดแล้ว
ก็ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหาวิธีค่ะลูก
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ได้ปะโอ้อันนี้เลยเหรอ
เฮ้ยลูกโอ้โห
แม่แม่ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
โอ้ ย
ทุบออกเลย
เราทุบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบลใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะหนูต้องค่อยๆทุบนะอย่าอย่าใช้แรงเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมัน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูมันก็จะเดี๋ยวนะประตูมาต้องพังเลยนะ
จะโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะทำไงล่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอะไรที่แบบงัดอะเขาเรียกอะไรงัดงัดอะ
เร็วเร็วเร็ว
มีดนั่นแหละ
โอ้ยลูกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงลูกนะ
มีไหมที่มันงัดอะ
โอ้เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นวิ่ง วิ่งไปบ้านยาย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกโอ้ยกำลังช่วยลูก
วิ่งไปบ้านยาย
ดูบ้านย้ายมา เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ
มาแล้วมาแล้ว แม่ถ้าเขาจะทุบเราต้องห้ามนะเดี๋ยวประตูพัง
เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนนะแป๊บนึง
เฮ้ยอันนี้อันนี้อาจจะได้นะแม่เนาะเนี่ย โอ้แต่ประตูต้องพังแน่เลยอะ
โอ้ยเดี๋ยวลูกนะ
ใช่อันนี้อันนี้แข็งแรงอยู่อันนี้แข็งอยู่
เดี๋ยวนะโอ้ยมาแล้วป๊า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 มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยๆนะอย่าอย่าเพิ่งงัดอันนี้นะประตูนะ
นี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
ทำอะไรกันอยู่ครับเบลตี้เบลตี้มาช่วยเปิดประตูแล้วครับ
อ่ะ อ้าว
เบลตี้มาช่วยป๊าป๊าเปิดประตูเหรอครับ
เบอร์ตี้ลูก หนูหากุญแจเจอไหมที่แม่บอกให้หนูไปหาหนูเจอไหมลูก
เจอไหมลูก
โอ้ไม่เจอหรอ
อ้าวแล้วใครอ่ะ
อ้าวแล้วใครล่ะก็เนี่ยเบตตี้อยู่นี่หนูออกไปเดี๋ยวหนูหายตัว
เปิดดิ ไอ้
ทำอะไรกันอ่ะ
เอ้าแล้วพี่ไอ้เปิดเสียงอะไรอ่ะ
แล้วทำอะไรอ่ะ
ให้นอนฟังเสียงเด็กร้องแล้วเพลินหลับไปเลย
อ่ะแล้วก็เปิดล็อกห้องอ่ะ
เออร้องห้องด้วย
เอ้า
อ้าวทำไมเป็นอะไรกันอ่ะเอ้า
โอ้โห นี่ไปหากุญแจมาเหรอ
ทำทำอะไรกัน
ประตูพังไว้ก่อน
โอ้
ไหนดูดิ
พังไว้เหรอ
ซ่อมประตูใหม่
ตก
จ้าเอ
อย่าเล่นอย่างนี้
ก่อน
ไหนคุณเอาอะไรมาคะ
นึกว่าลูกติดจริงๆตกใจหมดเลย
โอ้โห ประตูพังไหมไหนดูดิ
หมดเลยประตู
ไหนดูซิ
ดู
โอ้โห
โอ้โห
ทั้งทั้งแงะทั้งงัดดูนู่น
โอ้โห วันไหนเราอุตส่าห์บอกว่าแม่คอยห้ามด้วยนะเดี๋ยวประตูพัง
โยกกันแล้วอะ
โอ้โห
ตกใจนึกว่า
หนูไปไหนมานะเบอร์ตี้ไปไหนมานะลูกโอ้หากุญแจเบอร์ตี้ไปหากุญแจมามั้ง
ติด จริง หาจอบไม่เจอเจอแต่ไม้อะมันทุบก็ไม่ได้
โอ้
เลยจะตัดเอา โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โหทั้งบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นไงลูกเก่งมากเลย
เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องเสียงเวลตี้ร้องน่าตกใจมากตกใจหมด
เหมือนปะ
เหมือนดิใช่เลยอ่ะ
โอ้
อ่ะ
อะไรเออ
อ่ะป๊าแล้วไปไป
ตกใจหมดเลย
โอ้ยเวลตี้ให้ความร่วมมือแม่ดีมากเลยลูก อ๋อตบมือแท็ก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 มือแท็กมือ โอเคแท็กมือเพราะว่าแม่เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยเนี่ยก่อนจะไปแกล้งพี่อ่ะหนูอ่ะเปลี่ยนใส่ให้ลูกใหม่ลูกก็เลยสบายตัว
ก็พี่ตกใจอ่ะกลัวเขาเป็นอะไรไง
เนี่ยเห็นปะล่ะขนาดเบสอุ้มมาลูกยังไม่ส่งเสียงเลยความสบายตัวของเขาอ่ะเออสบายตัวใช่ไหมลูก
โอ้โห ซื้อมายกลังเลยปะเนี่ย ซื้อตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยจริงพี่ก็เพิ่งสั่งไปนะเนี่ยแพร
เอ้าใช่เหรอ
ซื้อชนกันแล้วช็อปชนกันแล้วเราอะ
แต่ของหนูถึงก่อนไงแต่ก็ดีแล้วที่พี่สั่งมาสั่งมาได้เลยเพราะว่าลูกอะใช้อยู่แล้วแล้วก็ใช้ตลอดเลยเพราะว่าเวลาลูกอึปุ๊บฉี่ปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนให้ลูกตลอดเราเลยต้องตุนไว้แบบนี้แหละ
ตกใจหมดเลยเนี่ย ครั้งหน้าพอ
เก่งมากเวตี้เก่งมากเวตี้ทำให้แม่สำเร็จทุกแผนที่แม่ทำเวตี้เก่งมากแท็กมือกับแม่แท็กมือกับแม่
เดี๋ยว รอบหน้าเบลคนเดียวเล่นทั้งบ้านเคยเห็นเปล่า
แท็กมือ หมายถึงแกล้งเหรอโอ้ไปดีกว่าไปไปเอ๊ะแม่พาไปเที่ยวดีกว่าเนาะอะไรนะพ่อพูดอะไรแม่ไม่ได้ยินเลยปะ
ใช่ รอบ
ไปดีกว่า
รอบหน้าเบลคนเดียวเจอกันทั้งบ้านบอกให้
โอ้แม่เดี๋ยวเราไปตลาดกันดีกว่าเนาะนะพ่อเนาะไปตลาดกันดีกว่าเนาะเออรอบหน้าเราไม่อยู่บ้านเนาะเราไปกันเนาะโอเค
ไม่อยู่นะรอบหน้าไม่อยู่บ้านนะ
จะเอาอันนี้ทุบก็ไม่ให้ทุบ
ไม่อยู่ โอ้ควงสากสองอันเลยอะ
แล้วประตูพังหมดเลย
แล้วก็วิ่งคือแบบวิ่งสุด
ประตูพัง ซ่อมประตูก่อนไหม
สำเร็จแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเวตี้โตมาเวตี้จะแกล้งพ่อเองเลยครับบอกนี้